สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมวรปรัชญ์ เจริญสุขนะครับ ก็ เมื่อวานเมื่อวันซืนนะครับ ก็ผมได้รับพัสดุหนึ่งชิ้นนะครับ จากร้าน คิว คิว ก็ เขาก็ส่งรูบิกลูกนี้มานะครับ ผมก็ยังไม่ได้แกะออกจากที่เขาแพ็คมานะครับ เดี๋ยวจะมาแกะพร้อมกันนะครับ แต่เห็นแล้วว่ามันคือ DaYan นะครับ DaYan GuHong นะครับ วี สี่ นะครับ ซึ่งกูหงเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีประมาณ เกือบเกือบสิบปีแล้วผมว่านะ ก็นี่ก็เป็นซีรีส์ที่สี่นะครับ อืม แล้วก็ กล่องค่อนข้างสวยเลย กูหง อ่ะ วี โฟร์ เอ็ม นะครับ เป็น magnetic ด้วยนะครับ รุ่นนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะชอบอยู่แล้วนะครับ เพราะตอนนี้ main หลักของผม สามคูณสาม เนี่ย ผมใช้ DaYan Tengyan วี สอง อะนะครับ ก็ ค่อนข้างชอบเนื้อพลาสติก แล้วก็เอ่อ ของ DaYan นะครับ ก็คลิปนี้เขาก็ส่งมาให้ อย่างไรก็ต้องขอขอบคุณร้าน คิว คิว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ผมก็ยังไม่มีโอกาสได้แกะเลยนะครับ วันนี้กล้องค่อนข้างชัดนะครับ เพราะว่าเราซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นตัวรูบิกนะครับ เดี๋ยวเราดูว่าด้านในก็ค่อนข้างโอเค เดี๋ยวเราดูในกล่องมีอะไรบ้าง นะ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ในกล่องนะครับ แกะไม่เป็น โอเค แกะแล้วนะครับ ก็จะมีไขควงเนาะ ไขควง <coughs> ว้าว มีกระเป๋าผ้านะครับ เหมาะกับผมมากนะครับ จาก DaYan ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ก็ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเอารูบิกเนี่ยถือไปนู่นไปนี่นะครับ ซึ่งในบ้านของผมเนี่ยก็เลี้ยงแมวนะครับ ขนก็อาจจะเข้าไปข้างในได้ เขามีกระเป๋าผ้าตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะช่วยได้ อ่ะ ผมลืมบอกไปนะครับ รูบิกลูกนี้มาในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ที่ คิว คิว นะครับ บน Shopee นะครับ นะครับ ใครสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ยก็สั่งซื้อได้เลยที่ คิว คิว นะครับ อ่ะ ได้ถุงมาหนึ่งใบนะครับ ในกล่องก็จะมี เอ่อ อ๋อ เป็นเหมือนกับ ตัว อ่านนะครับ เป็น method ต่างๆของ ซี เอ เอฟ โอ พี นะครับ เป็นวิธีการหมุนต่างๆในรูปแบบต่างๆ ก็ดีเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่หัดเล่นหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับ มีแค่นี้ แต่ที่เป็นเด็ดก็คือผมชอบก็คือกระเป๋าผ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูแกะลูกนะครับ ลองมาแกะลูก แกะไม่เป็นนี่ครับ อ่ะ แกะออกมาแล้วนะครับ รู้สึกว่าแบบโลโก้นี่มันแบบมันจางๆ หรือว่าเขาตั้งใจให้มันจางอยู่แล้วครับ เออ ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันจางๆ แต่คิดว่าเขาคงตั้งใจแหละนะครับ สีสันก็ค่อนข้างสวยนะครับ ว้าว บอกได้คำเดียวว่า ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย คุ้มนะครับ อย่าคิดว่ารูบิกที่ราคาถูกนะครับ จะมีข้อดีน้อยไปกว่า รูบิกที่เป็นรุ่นแพงๆนะครับ จริงๆแล้วรูบิกถูกๆเนี่ย ก็มีข้อดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบกันแล้วเนี่ย คือมันโฟลว์มากนะครับ ก็สำหรับผมแล้วผมค่อนข้างชอบนะครับ เรื่องของเฉดสีเนี่ยต้องบอกเลยว่า ชัดเจนเนาะถือว่า มองกันแล้วชัดเจน ชัดเจนไหมชัดเจนนะครับ นะแต่ผมไม่ชอบไอ้ตรงกลางๆเลยเลยนะครับ วิธีการปรับแต่งก็ยังคงความคลาสสิกนะผมคิดว่าเพราะว่าเขาให้มาแต่ไขควงนะครับเป็นน็อตนะครับ ผมก็ค่อนข้างชอบนะ เพราะว่าบางทีแล้วผมคิดว่าการที่เราปรับแต่งได้มากๆอะครับ มัน เหมือนกับว่าเราหาจุดที่เราลงตัวไม่ได้สักทีนะครับ แต่ว่าการปรับแต่งเนี้ยมันค่อนข้าง fix แล้วก็จำกัดมากๆนะครับ ว่าเราปรับแต่งได้ยังไงนะครับ แต่วิธีการของเราของปรับแต่งเนี่ยก็คือมันมันหาความลงตัวได้ได้ง่ายนะครับ ไม่ได้ลังเลใจเหมือนกับรูบิกที่ปรับแต่งได้เยอะๆนะครับ ก็ สำหรับผมแล้วเรื่อง cutting กับ reverse หรืออะไรเงี้ยครับ ไม่ ไม่ได้อะไรนะครับ เพราะว่า รูบิกทุกลูกแล้วก็ทุกวันนี้ก็คือทำมาแข่งขันกัน แล้วก็ มันก็ มีประสิทธิภาพทุกลูกนะครับ ผมจะไม่พูดถึงนะครับ นะครับ ก็ค่อนข้างดี สำหรับผมมาถูกใจเลย แม่เหล็กก็ดึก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 ดีนะครับ ก็อาจจะเป็น ลูกเมนของผมได้นะครับ เดี๋ยวผมขอลองเล่นสักเดือนหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ดูว่ารูบิกลูกนี้ดีขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ตะยานเต็งยันอยู่นะครับ เพราะว่าค่อนข้างนุ่ม แต่ว่าลูกนี้อาจจะค่อนข้างแข็งกว่านิดนึง แต่ว่า เวลาหมุนแล้วรู้สึกดีกว่านะครับ อันนู้นจะค่อนข้างช้าเวลาหมุนนะครับ speed มัน รู้สึกมัน smooth เกินไป แต่อันนี้มันค่อนข้าง speed นะครับ ชิ้นส่วนนะแกะให้ดู นะครับ ก็ยังคง อ๋อมีเพิ่มมาก็คือนี่ครับ ตัวที่มันเหมือนกับ เป็นคลื่นนะครับ เป็นคลื่นนะครับ แล้วก็ corner นะครับ ก็เป็นคลื่นเหมือนกัน ก็ถือว่า อาจจะเป็นจุดที่ทำให้รู้สึกว่า มันเพิ่ม เพิ่มประสิทธิภาพขึ้นมานะครับ ก็สำหรับใครที่คิดว่ารูบิกลูกนี้ดีนะครับ แล้วก็สนใจอยากมีรูบิกดีๆสักลูกหนึ่งนะครับ ก็ร้าน คิว คิว นะครับ ร้าน คิว คิว ก็มีจำหน่ายแล้วนะครับ สำคัญมากถุงผ้านะครับ ก็มีหลายๆคนนะครับที่เล่นนะครับ แล้วก็ Everest หก ก็ใช้ลูกนี้เป็น main เหมือนกันนะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากได้รูบิกดีๆ หรือว่าอุปกรณ์ ตกแต่งตกแต่งนะครับ หรือว่า accessory ต่างๆนะครับ ก็ร้าน คิว คิว ก็มีจำหน่ายนะครับ ยังไงผมต้องขอขอบคุณร้าน คิว คิว ที่ส่งรูบิกพวกนี้มาให้ผมได้ลองแล้วก็ได้ใช้นะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปถัดไปเทคนิคสุดสัปดาห์นะครับ เราจะกลับมาเริ่มทำในสัปดาห์นี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนยังคงติดตามรับชมกันเหมือนเดิม รับรองว่าปีนี้หวังว่าจะมีสาระมากขึ้น <laughs> แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ